โอ้โห ตัวเบิ่ม ตัวเบิ่มทุกคน ง่ายเลย จัดไป จัดไปทุกคน จัดไป โอ้ เหลืองอมเชื่อมเลย ตัวเบิ่ม ตัวเบิ่มทุกคน โอ้โห ปาโถ ปิ้งปลา ตำบักหุ่ง แจ่วหัวร้อน เอา ทักทายสบายดีตอนเช้านะทุกคนนะ โอ้ ตื่น ฝนตกนะมื้อนี้ แข่งฝนมายามเบ็ดนะทุกคน ตื่นมาแล้วก็ได้ โอ้ แม่นเบ็ดเฮามันน้ำท่วมหมดแล้วบ่ ฝนตกเลย น้ำมาไวนะ น้ำห้วยนะทุกคน โอ้ บ่าวคำไมไปเปยีบๆเลย ฮะ เป็นตาหมานนี่บ่มื้อนี้ เออ กะว่านี่
50 50
50 50 อ่ะ ก็เลยก็ต้อง
รอลุ้นนำกัน
<laughs> ไปลุ้นมันนำกันนะทุกคนนะ ว่ามันสิหมานคือเมื่อคืนอยู่บ่ ว่าฝนตก
เอานมสองสอง
ฝนตกลัดเสา ไป ไป โอ้ ตัวนี้เสือกเข็งเลยทุกคนนะ โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ เรียบร้อย ดุก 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 โอ้โห ตัวใหญ่ไป มันเริ่มเลย โอ้ ฮ้องนะ ฮ้องนะทุกคน โอ้ ลงได้ปะเนาะ โอ้ ดิบ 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 ฮ้องไม้ ฮ้องไม้ นี่ โอ้โห ตัวเบิ่ม ตัวเบิ่มทุกคน ง่ายเลย อุ้ย หาขึ้นกัน ฮึบ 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 โอ้ พูน โอ้ บักใหญ่ เหลืองอำเสื่อม เอาเข้ามา ทางนี้ <laughs> หมานหมดตัวนะ โอ้ เอา จัดไป จัดไปทุกคน จัดไป โอ้ เหลืองอำเชื่อมเลย บักใหญ่ <laughs> ฮะ หมาน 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 โอ้ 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 ทุกคน โอ้โห หนวบ หนวบเลย เอานี่ เอานี่ โอ้โห ปลาเสื่อม เอา มาไปแล้ว มาแล้ว โอ้ ทางพุ้นเด้ อ๋อ น้ำห้วยกำลังมาทุกคนเลย อ้าว เรียบร้อยแล้วบ่ ปักมือแล้ว โอ้ ถือว่าตอนเช้าก็หมานอยู่นะ ไหน เอามือได้ ไป ลุ้นหลังต่อไปนะทุกคน ไหน มาเข้ามา ส่งคือบ่ โอ้โห อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้โห ตัวพังสั้นทำ โอ้โห ตัวเบิ่ม ตัวเบิ่มทุกคน โอ้โห ปาโถ อ๋อ เหลืองอมเสื่อมคักอีหลีตัวนี้กัน <laughs> บ่ธรรมดา เออ หักเงงก่อน นี่ อ๋อโถ อมเสื่อม อมเสื่อมทุกคนเลย โอ้โห ตัวใหญ่ๆ เลย หักได้บ่น้อง ยิงมาแล้วนี่ โอ้ ตัวตีดังตับ นี่ ตัวเบิ่ม ตัวเบิ่ม อันนี้ดิ อ้าว ส่งคือทุกคน เสือเข็งนะ เห็นบ่ โอ้ นวบ นวบแล้ว นวบแล้ว โอ้ อย่างนี้ อย่างนี้ อุ้ย ดุกอีกแล้ว โอ้ ปึ๊บ โอ้โห บ่เริ่มอีกแล้ว โอ้ หลังนี้หลุดบ่ โอ้ หลังนั้นหลุดนะทุกคน โอ้ อ๋อ ตัวเบิ่มอีกแล้ว ดุก อีดุก พุ่น ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่นี่ก็ได้ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่นะ หลังนี้ทุกคน โอ้ ฮองนะ เกี่ยวแล้ว ฮองไหมล่ะ คืออยู่บ่ โอ้ย โอ้ ถืกทุกคน ถืกนะ เห็นบ่ฮู้ว่าปลาหยัง โอ้ ปลาดุก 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 ปลาดุกอีกแล้ว โอ้โห โตเบ้อเริ่ม โตเบ้อเริ่ม โตใหญ่ โตใหญ่ เอาขึ้นหมดเลย โอ้โห โอ้ สิหลุดบ่เนาะบาดนี้ เดี๋ยว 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 โอ้ย คาคือ เดี๋ยว อุ๊บ อุ๊บ นี่ ไป บ่าวคำไม จัดการ <laughs> โอ้ ใหญ่เลย อ่ะ หมาน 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 โอ้ย โอ้ ฝนก็ตก แฮงเฮา แฮงเฮานะทุกคนนะ ยามบ่ทันนี่ น้ำห้วยเต็มเลย ท่วมเบ็ดเฮาเลย โอ้ นี่ตัวใหญ่ ระวังนะ โอ้ บ่าวคำไมเพิ่นแก่มาละ ปลาเพิ่นนะ ปลาเสื่อม ปลาเสื่อม ถืกแต่คืนนี้ ปลาเสื่อม ปลาดุก โอ้ โอ้ เริ่มมาบๆ ข้อยยังเห็นฮอดแสงตามันเนาะ ปลาเสื่อมนี่คักเลย
ออกกลางคืนเด้ มีแสงตา
โอ้ เบ็ดเฮาก็ยามได้ครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน น้ำห้วยก็กำลังมานะ <laughs> ถ้ายามบ่ทันนี่ก็ โย่ น้ำท่วมเบ็ดแล้ว น้ำมาไวซ้ำ ไหนบ่าวคำไมหลังนะ หมานอยู่บ่
สองหลังติดนะ
ฮะ หลังนั้นก็หมาน ปลาเพิ่น โอ้ หลังนี้ก็นวบๆ อยู่ทุกคนเลย โอ้ ปลาเพิ่น ปลาดุกบ่ เสื่อมอีก โอ้ หมานสอง หมานสอง <laughs> หมานสองเลย โอ้ ของเจ้าใหญ่กว่าเนาะ เอา จัดไปสองตัวเลยทุกคนเลย หมาน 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 ฮะ อ๋อ เบ็ดจนจะขาด มีปลาใหญ่กัดบ่นี่ ปลาใหญ่ก็ใหญ่อีหลีทุกคนเลยกินฮอดปลาเชิมนี่นะ กัดฮอดปลาเชิมมีตัวนึงเนาะมันกัดนะ
ไม่เอานะมีวิทย์ได้ถึง
เมื่อคืนนี้ก็กัดอ๋อตัวคันได้เบ็ดใหญ่นี่ ขนาดโลดปลานะ เบ็ดเท่ากันน้อยนะ
เจอกระหาดลูก
เอา เบ็ดเท่าก็มาสุดอยู่นี่นะ มาสุดอยู่บ่อนแก้งนี่ทุกคน เอาลุ้นว่ามันสิมานนะบ่อนนี้ อะไรมาเขาไม่มานด้วยบ่ คือสิสมอยอยู่นะทุกคน โอ้เรียบร้อย หลังนี่เรียบร้อย ปรากฏ ปรากฏนะทุกคน โอ้น้ำ ฝนตกแห้งน้ำกำลังมาได้บ่นี่ได้ ไปได้หือท่านกับท่านหือไปท่านก็ทิมเบ็ดได้ทุกคน มานบ่ นี่มานได้พี่ได้ ตัวนึง โอ้ มาเข้าใหม่แก้ใหม่เลย เหลือเด้ ป๊อมเชื่อมเลยนะ ตัวเป็นไง โอ้ทุกคนนี่ ตัวเป็นไงป๊าโธ่ โอเค ว้ามันยังกัดหาง
น้ำลุกยังมีแนวกระถางมันนึง
ว้าโห ปลาใหญ่กัดหางมันเลยทุกคนนะ ป๊าโธ่ ตัวเบิ่มเลย ใช่อย่างนี้นี่ อ่ะหมดแล้วทุกคนได้เบ็ดเท่ากันได้ มายามวันนี้ถือ ปลาดุกกับปลากดนะ ปิดอยู่บนแกงนี่ น้ำกำลังมาน้ำก็ได้ <coughs> เบิ้งผลงาน ตอนเช้าเฮาหมานอยู่บ่ ปาโธ่ คุณ ปาโธ่ เต็มคลอง <laughs> โอ้ โอ้ทุกคน เอา โอ้ บาโธ่เห็ดควายยามแล้วบอกทำไมมานี่ มีตัวใหญ่นะทุกคนนะ ตัวบิ๊กๆทั้งนั้น โอ้ มีแต่ปลาแซ่บๆปลาเชื่อมปลาดุกปลากด ปลาขอบ่ได้นะตอนเช้า ได้แต่ปลา เชื่อมปลาดุกกับปลากดนะทุกคน โอ้โห เอาไป น้ำก็ล่องมานี่ ดีเท่าคือเบ็ดท่านเนาะกันมาซ้ายน้อยนึงเนี่ยแม่น <laughs> เรียบร้อยนะเบ็ดเท่านะ อ่ะโอเคทุกคน วันนี้ก็เซเลเมอร์ก็นะวันนี้นะ เมื่อหายช่วยกินพุ่นละถือว่ามานอยู่มาหากินรอบนี้กันเนาะ มา มาสรุปเรื่องปลาเฮานะ เจอ เมื่อเช้านี่
นี่ปลาเชื่อมตอนเช้าอันนี้นะเมื่อคืนนี้ปิ้งไว้แล้วยังมันเน่าเมื่อคืน ปลาเมื่อคืนนี่อันนี้ปลาตอนเช้านี่
ปลาตอนเช้านี่เมื่อคืนนี่ปิ้งไว้แล้ว
ปลาเชื่อม
โอ้ยโต โอ้หลายเติมเนาะ
หายเติมอะไร
นี่มีขังไว้นี่ไม่ตายช้ำ ฮะเปลี่ยนน้ำเนาะ คน นับด้วยจากโต
ปล่อยตามมันเดินในไรคุกโอ้
นับด้วยจากโตเหรอ
อ๋อบ่
อ๋อ ออกแล้วจะออกบ่
อ๋อฮะ อ๋ออ๋อ
บอกแล้วเพื่อเฮ็ดไปนะเฮ็ดอันนี้เฮ็ดโดยๆนี่
คิดถึงหรือคิดผิดบัญญัติเท่านี้วะ
<laughs> โอ้ตัวนี้ใหญ่เนี่ยทุกคนนะ โอ้ โอ้โอ้
โอ้
ใส่
วงตานี่กัน
หมดบ่
เออ
โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูเนาะ โอ้กำคัดเลยทุกคน
อู้อู้อู้ในคลิป <laughs> ไรคุกเอา
เออ2 4 2เอา ปลาดุกตัวโตนี่
4 6 8 10 12
2 4 6 8 10 11 โต ปลาดุก 7ปลาคอ ได้4นะทุกคน โอ้
ปลาเป็นเนี่ยปลาเชื่อมหมูนับ
โหแต่คนนี่ปลาเชอเมื่อคืนได้ลายเลยเมื่อคืนนี่อันนี้มื้อเช้ายามมื้อเช้านี่กินนี่อันนี้ยามมื้อเช้านั่นเนี่ย
เชื่อมหมูนับเหมือนกัน
นี่ ยามมื้อเช้า ตัวนี้ไงเนี่ย ใหญ่กว่าหมู่เลยตัวนี้ ถือว่ามาเนี่ยทุกคนนะ รอบนี้ก็ได้ เฮ็ด <coughs> เฮ็ดเดือพอดียามนะ เอาน้ำเชื่อแล้วก็เปลี่ยนน้ำแล้วค้างไว้อันนี้ปิ้ง
ตัวปิ้งนะตัวนึง
นี่น้องขบุญกัน ปลาดุกบ่ เชื่อมึงแห้งแซ่บเลย เยอะ
นี่ก็จะมาให้กินนะทุกคน อันนี้ปิ้งวะนี่เจอเมื่อคืนเนี่ย นี่ อ๋อนี่ อุ่นเอานี่เลยนะ อันนี้กินไว้นี่ เลย สุกเลยเนาะ อุ่นเอาเนาะ
อุ่นเอา
อุ่นเอา ปิ้งไว้แต่เมื่อคืนนี้ทุกคนเลย มาห่อแล้วก็ปิ้งไว้ เดี๋ยวเอาพุ่งมาตำก่อนทุกคน โอ้ พุ่งกัน พุ่งนั่นนะ อยู่เหินเอ้ยนี่นะ มีแต่กบเตี้ยๆ ดกเป็นดกเลย นี่ทุกคน ตำมะฮุ่ง เอาตำหุ่งนะทุกคนนะ ตำหุ่งกินกับปิ้งปลา
อย่าเดิน
หุ่งเหือมันแซ่บแน่นี่ ใส่ลงไปทุกคนบ้านนี่
เอาเลย อยู่ตรงศูนย์นะ
ใส่ปลาแดกอีกมันยังนัว
กวนให้มันเป็นกระโจกเลยนะ
ซิมมาก่อน แซ่บ พร้อมเชื่อ
แซ่บ มีความมัน
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวคุณลูก
โอ้ ได้กินนำเลย
จูนว่าหุ่งแซ่บ แม่ตำไปก่อน เดี๋ยวมันแซ่บอันนี้
ไป
มันมีมะนาวแซ่บนะ
เจอเชลก็ตกก็
แจ่วนี่ แจ่วเพราะฉะนี้
แจ่วตำเช้านี่
กินไป
ผัก
เอาผักเลย เอา เรียบร้อยทุกคน โอ้ นี่ ปิ้งปลา ตำบักหุ่ง แจ่วหัวร้อน มา มา มา
ข้าวเหนียว
แซ่บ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  กินกับข้าวเหนียว นี่กับหลานสาว มาเด้อ สมเด้อ จัดได้เนี่ย เอา มาทุกคนมา กินข้าวกับลูกกับหลาน แซ่บบ่ ตำมัดฟางก็แซ่บอยู่ ตำหุ่งเนาะ
น้ำเยอะบ่ น้ำบ่ ตอนเด้อ
ปลาป่า
บับ
กลางสุดท้ายเนาะ
ເປັນແຊບ
ຕະໄຄເລີຍ ຄືມັນຄາບຢາປຸກນຳ.
ຍຳບໍ່
ຍຳປ່ວຍ
ທຸບບໍ່ຢາປຸກ. ເອີ ຍິ້ມບໍ່?
ປຸຢາໄດ້.
ເຜັດບໍ່? ໂອ້ ມັນເຜັດ.
ແຊບບໍ່?
ຕຳບັກຫຸ່ງມັດຂວາງ ບ່າວຄຳສູນກໍແຊບຄືດຽວນະ. ແຊບບໍ່ຊອມ? ເຈົ້າຄົນນັ່ງສູງແທ້. ປ້ອນມາຊົມ.
ກິນແຖວຢູ່ເດ້.
ແຖວຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້
ເອົາແຖວ ເອົາຈັ່ງຄວາຍໂລດແຖວ.
ຈູບເຂົ້າ.
ເນື້ອປາ ປາເຊື່ອມນີ້ມັນບໍ່ມີກ້າງເນາະໄໝ ງ່າຍ.
ຕົກລະ ເຫັນຖົງຂະໜົມ ມັນໄປເກັບ ຄາລາມີເນາະ. ຍິ້ມໄດ້ເລີຍ.
ແຮວເຮລະມາມື້ນີ້ເນາະ ແຮວບອກນະ. ເອົາ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍມານີ້ກໍຂອບໃຈນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດທຸກຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຄຳສູນເນາະ. ສຳລັບຄລິບໜ້າ EP ໜ້ານະທຸກຄົນນະ ຢ່າລືມນະ ຝາກກົດຕິດຕາມໄວ້ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ. ສຳລັບຄລິບນີ້ EP ນີ້ ບາຍບາຍທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.
ບາຍ.
ບາຍບາຍ. ຂອບໃຈທຸກຄົນ.
ກູກິນຢ່າງດຽວ.